September 調子はどうだい？大人は大変苦しいぞ。教育や未来のためにある正義の言葉。明日の自分見えない私にとっては。
ฉันชื่อมาโกะ ชิราฮานะ ย้ายมาจากโรงเรียนฮิเมโนะฮาระน่ะ โคกะกับโซโนกิมิคุงใช่มะ ยินดีที่ได้รู้จัก อ้าว นายก็มาจากม.ต้นเดียวกันเหรอ น่าอิจฉาจัง ได้เรียนโรงเรียนเดียวกับคุณอารากิด้วย อันที่จริงฉันพยายามที่จะสมัครมาสักพักแล้วน่ะ แต่เพราะไม่มีรูปถ่ายเต็มตัวก็เลยทำไม่ได้สักที พวกนายเองกำลังจะลองกันใช่ไหม ทำไมไม่มาร่วมกันด้วยล่ะ โอ้ เยี่ยมไปเลย สามคนนี่แหละ อ๋อ ช่างเถอะ ถ้าคุณนานากิบอกว่าได้ก็ได้ละ ฉันจะถ่ายแล้วนะ เอ้า ชีส จะใช้ได้อีก1 ชั่วโมงหลังจากนี้สินะ ต้องชีสด้วย ต่อไปบัญชีฉัน เพราะคุณนาให้ฉันถ่ายให้เอง ส้นตีนเถอะนางกอริลล่า ตูอยากให้คุณนานากิถ่ายให้เว้ย หา จะหาเรื่องกันเหรอนางชะนีนี่ ทั้งสองคนอย่าทะเลาะกัน จะถ่ายแล้วนะ เอ้า ชีส ว้าย รูปที่คุณนารากิถ่ายให้ล่ะ คนสุดท้ายก็โคกะสินะ ไม่ รูปของคุณนารากิฉันจะถ่ายเอง หา หล่อนนี่จะเลอะเทอะเกินไปแล้ว <laughs> สนิทกันแล้วสินะ ว้าว เยี่ยมเลยฮะ คุณนารากิน่ารักมาก เฮ้ ฉันหมายถึงมันจะไม่มากไปหน่อยเหรอ เขาใช้แค่รูปเต็มตัวรูปเดียวเองนะ แน่นอนฉันรู้อยู่แล้ว ข้อกำหนดของเว็บไซต์เขาเขียนว่าต้องโพสท่าน่ารักน่ารักด้วยนี่นะ <laughs> ได้รูปเก็บเข้าอัลบั้มเพียบเลย ไม่ได้เขียนไว้เว้ย ช่างเถอะ1 ชั่วโมงต่อมา พักกลางวันสักที ลุ้นจนเยี่ยวแทบราดแล้ว ไปห้องน้ำหน่อยไหม นายน่ะ คนแรกก็ฉันจิ้มลงไปที่ URL ส่งมาทางที่อีเมล โห สุดยอด เหมาะมากเลยซูบาราชิ ขอโทษนะ แต่มันเหมาะมากจริงๆด้วยล่ะ ดูไม่ออกเลยว่ามันเป็นรูปที่สังเคราะห์ขึ้นมาใหม่น่ะ ว่าแล้วก็กดสั่งซื้อทันใด ว่าไงนะ ไม่มีบวกภาษีมูลค่าเพิ่มงั้นเหรอ ภาพสตรีมันเป็นกรณีพิเศษเดี๋ยวแล้ว เขาไม่บวกภาษีเพิ่มเรา ต่อไปตาฉัน จะมาแนวไหนกันนะ อย่างกะได้ยินอะไรๆที่มันพิเศษมาเลย เฮ้ เอ๋นี่มันชุดผู้หญิงตรงไหนวะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ อ๋อ เราลืมใส่อายุไปนี่วะ อ้าเพราะนายมันเด็กไงล่ะ <laughs> ฮ่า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 หรอตลกนักหรือไง ตบกันเลยไหม บักป๊อบ อัปโหลดได้วันละ2 ครั้ง คราวหน้าก็ได้วะ สุดท้ายโคกะสินะ ตั้งตาดูให้ดีฉันจะเปิดแล้วนะ คืนสภาพเร็วดีนี่นาย เอ๊ะ อะ เอ๊ะ อะ อ้าว หมายความว่ายังไง ผู้หญิง อย่าบอกนะว่าแม้แต่ AI ก็สับสนว่าโคกะเป็นผู้หญิงน่ะ ฮะ เฮ้ย จะเป็นแบบนั้นเหรอ สมกับเป็นคุณนานากิ แม้แต่ professional ยังอ่านคุณไม่ออกเลย หรือว่าบางที เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ที่เนี่ยมันโรงเรียนชายล้วนนี่นะ อาจจะเป็นอย่างที่นายพูด เพราะที่ผ่านมาฉันไม่เคยมองคุณนานากิเป็นผู้ชายเลย แม้แต่สักครั้งนิด นี่นายกำลังพูดอะไรอยู่ฮะ เป็นไม่ได้ เห็นทีต้องพิสูจน์ ใช่แล้วต้องพิสูจน์ แต่เย็นพวกนาย อย่าเข้ามาใกล้ได้ปะ ทั้งสองคน ฮิคารุก็ยังช่วยยืนยันได้ ขอโทษนะฮะ คุณนานากิ ไม่นะ ไม่ ถามว่าอะไรของพวกนายเนี่ย เห็นไหมก็บอกแล้วฉันเป็นผู้ชายไง ยังเชื่อถือไม่ได้ ต้องจับพิสูจน์ก่อน บอกให้พอได้แล้วเว้ย เฮ้ย พวกนายน่ะ จะย้ายห้องเรียนแล้ว หลังจากนั้นไม่นานลูกก็ได้ส่งมาใหม่
また歩く I stay alive 今は一人闇をさまようだけ。